ำหรับโรคไทรอยด์ที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงจะมี 2 ประเภทนะครับ ก็คือ 1 ไทรอยด์เป็นพิษนะครับ คือต่อมไทรอยด์สร้างฮอร์โมนออกมามากผิดปกติ ซึ่งจะทำให้ลักษณะมีอาการดังนี้ 1. การเผาผลาญร่างกายดี กินเก่ง น้ำหนักไม่ขึ้นนะครับ แต่น้ำหนักลดลง 2. หัวใจเต้นเร็ว ใจสั่น ใจหวิว 3. เหงื่อออกง่าย 4. ประจำเดือนมาน้อยหรือมามั่งไม่มามั่ง 5. ผมร่วง 6. ตาโปน 7. ผิวหนังเป็นด่างขาว 8. มือสั่นแขนขาไม่มีแรง 9. ขาดสมาธิหงุดหงิด 10. อาจจะมีอาการท้องเสียโดยไม่ทราบสาเหตุ เมื่อมีอาการดังกล่าวควรที่จะไปพบแพทย์ตรวจ โรคไทรอยด์อีกโรคก็คือโรคฮอร์โมนไทรอยด์ต่ำหรือไฮโปไทรอยด์ก็คือต่อมไทรอยด์สร้างฮอร์โมนออกมาได้น้อย ก็ทำให้มีอาการดังต่อไปนี้ 1. ระบบเผาผลาญไม่ค่อยดีอ้วนง่ายโดยไม่ทราบสาเหตุกินน้อยก็อ้วน 2. เป็นคนขี้หนาว 3. อ่อนเพลียไม่มีแรง 4. หัวใจเต้นช้า 5. ชอบง่วงนอน 6. ผมร่วง 7. เป็นตะคริวได้ง่าย 8. ซึมเศร้า 9. ต่อมไทรอยด์อาจจะโต เมื่อมีอาการดังกล่าวควรที่จะไปพบแพทย์ตรวจระดับไทรอยด์ฮอร์โมน